August สิงหาคม มาในเดือนที่ แปด แล้วครับ และเดือนนี้ก็เป็นวันเกิดของ VodUnPack หรือผมเควินด้วยนั่นเองนะครับผม เดือนนี้จะมีเกมอะไรน่าเล่นบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ กับ เจ็ด เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นเกมอะไร ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ อีกหนึ่งเกมภาคต่อนะครับ ที่เหมือนจะมีแฟนๆ รออยู่ด้วยแหละครับผมกับเกม World of Goo ทู เป็นภาคต่อที่แฟนๆ เกม Puzzle ต่างรอคอยกันมาครับ หลังจากภาคแรกนะครับประสบความสำเร็จในปี สองพันแปด ภาคต่อนี้นะครับยังเผยให้เห็นปริศนาใหม่ๆ ที่ผู้เล่นจะต้องได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่มากกว่าภาคก่อนในการแก้ไขกูชนิดใหม่ๆครับ อุปสรรคและองค์ประกอบเพิ่มความท้าทายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลาวา ลูกโป่งหรือปืนใหญ่ครับ ตัวเกมนะครับร่วมกันพัฒนาระหว่าง ทู ดี Boy และ Tomorrow Corporation ครับใครชอบนะครับผมเกมแนวนี้หรือเคยเล่นภาคแรกแล้วก็ไม่ควรพลาดเลย World of Goo สอง นะครับเตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับบน Nintendo Switch ด้วยและหลายๆแพลตฟอร์มในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เกมที่มาจากการ์ตูนดังที่หลายๆคนต่างชื่นชอบครับการ์ตูนเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วค่ายเกม Bandai Namco นะครับและผู้พัฒนา Zoch และ Monkey Craft นะครับได้เข็นเกมนี้ออกมาให้เราได้เล่นกันในชื่อ The Time I Got Reincarnated as a Slime ISEKAI Chronicles แม่ชื่อยาวอีกแล้ว แถมลงทุกแพลตฟอร์มนะครับรวมถึง Nintendo Switch ของชาวเราอีกด้วย เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ของตัวละครในซีรีส์การ์ตูนดังผ่านเกม Action อาร์ พี จี ครับที่เราจะได้ผูกมิตรกับพันธมิตรใหม่ๆและเติมเต็มกับชีวิตของสไลม์รวมทั้งออกไปต่อสู้กับศัตรูที่ท้าทายครับซึ่งจะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายมี gameplay ย้อนยุค แปด บิตในฉาก dungeon และผสมผสานกับฉากรูปแบบ ทรี ดี มาให้เราได้เล่นกันด้วย นอกจากใช้ฉาก Action อาร์ พี จี แล้วครับแล้วเกมเนี่ยยังมีระบบสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับให้เติบโตด้วยครับโดยผู้เล่นนะต้องแก้ปัญหาให้ประชาชนเนี่ยได้อยู่และก็อยากอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับเหมือนในการ์ตูนเลยและเมื่อเรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆครับจะพบกับเพื่อนใหม่ที่จะเข้ามาร่วมทีมกับเราและจะเติบโตไปจากดินแดนเล็กๆจนเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่เหมือนในการ์ตูนอีกแล้วครับผมผู้เล่นสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างหลากหลายเพื่อใช้ประโยชน์จาก Tempest นะครับผมซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชาวบ้านและส่งผลต่อ gameplay หลักอีกด้วยครับผมใครเป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ควรพลาดเลยแน่นอนครับได้ nostalgia จากตอนซีซั่นแรกๆจนถึงซีซั่นล่าสุดแน่ๆครับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch และบน PlayStation ไฟว์ ก็มาให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมน้องเหมียวนะครับผมและก่อนหน้านี้ก็มาสองภาคแล้วด้วยกันนะครับแถมมีภาษาไทยด้วยผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเกมซีรีส์นี้มากๆครับเพราะเหมือนจะง่ายนะครับผมบางช่วงก็แอบยากๆเหมือนกันแอบตึงๆอะนะแต่เข้าถึงได้ทุกคนเลยนะครับผม กับเกม Cat Quest ทรี หรือ Cat Quest สามนั่นเองครับ เกมแนว Open World อาร์ พี จี สุดน่ารักครับ ที่หลายๆคนได้เคยสัมผัสไปแล้ว ด้วยราคาที่มันไม่แพงด้วยนั่นเองนะครับผมซีรีส์ Cat Quest สุดโด่งดังนะครับ ที่กำลังจะออกมาเนี่ย ได้เวลาออกผจญภัยไปกับกองทัพน้องเหมียวอีกรอบครับ บนโลกกว้างอันแสนอิสระ Cat Quest ภาคนี้นะครับ จะมาในชื่อภาค Pirate of the Caribbean <laughs> เหมือนคาริเบียนเลยวะ <laughs> ที่มาพร้อมกับทีมโจรสลัดสุดน่ารักครับผมจะพูดถึงเรื่องราวหมู่เกาะพาราบีนนะครับหมู่เกาะอันแสนวิเศษครับเต็มไปด้วยเหล่าแมวโจรสลัดสุดแสบครับที่กำลังตามล่า Northern Star หรือดวงดาววิเศษจากตอนเหนือนะครับผมสมบัติล้ำค่าในตำนานผู้เล่นในฐานะโจรสลัดแมวผู้กล้าครับจะได้ออกเรือหรือออกผจญภัยไปกับสหายวิญญาณคู่หูผู้แสนซื่อสัตย์ครับรวมถึงค้นหาสมบัติเผชิญหน้ากับเหล่ากองทัพ pirate ภายใต้คำสั่งของราชาโจรสลัดนั่นน่ะและจะตะลุยไปทั่วดินแดนพาราบีนั่นเองครับ Cat Quest สามนะครับจะมาให้เราได้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ และเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะ ผมไปกดราคาบั๊กไว้แล้วด้วยแหละ เกมนี้นะครับผมอาจจะไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าภาพมันจะคล้ายๆกับ Rockman ก็เถอะนะครับผมแหมมีเซลมีเซลมันก็คล้ายแหละครับแต่เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลย และมีออกมาหลายภาคแล้วด้วยนะครับ โดยในรอบนี้เขามัดรวมมาให้แล้วกับเกม Inti Creates Gold Archive Collection เกมรวมชุดพิเศษสำหรับเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Nintendo Switch นะครับผมซึ่งประกอบไปด้วย Inti Gunvolt Mighty Gunvolt Burst และ Pasmix อ่าซึ่ง Pasmix นี่มันจะเป็นแบบเหมือนเกมเพชรนะที่มันร่วงลงมา อันนี้อาจจะไม่ออก Rockman สักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งรวมแน่นอยู่ในเกมตลับเดียวเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับยังมีวางจำหน่ายแบบ Limited Edition ด้วยไม่รู้ว่าบ้านเราจะมีคนเอาเข้ามาไหมครับผมแต่ทางผมไม่มีมานะ จะมีแต่เป็นตัวพิเศษรวมอย่างเดียวนั่นเองครับ Inti Creates Gold Edition นะครับจะเป็นเกมคลาสสิกนะครับให้เพื่อนๆได้ย้อนวันวานไปกับความทรงจำในอดีตครับผมซึ่งเกมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สนุกแล้วก็มันจริงๆเลยนะแถมในภาคนี้นะครับเขาทำราคาออกมาได้น่ารักน่ารักนะครับผมจะบอกเลยว่าคุ้มมากเพราะรวมสามภาคไว้ในกล่องเดียวนั่นเอง ก่อนหน้านี้ที่ผมเห็นว่าคนเล่นกันเยอะมากสุดก็คือ Mighty Gunvolt Burst นั่นเองครับ ใครชอบเกมแนว Rockman นะครับผมเป็น Side Scrolling ไปด้านข้างแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเกม Inti Creates Gold Archive Collection จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับผมไม่ควรพลาดเลยนะ ส่วนใครอยากจะ pre-order นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว มีแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นผู้ชายแล้วเราก็ต้องมีแม่มดสาวบ้างใช่ไหมครับ แต่เกมนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแฮร์รี่พอตเตอร์หรอกครับ แต่มันเกี่ยวกับแม่มดสาวฝึกหัดครับผม ซึ่งชื่อว่า มิกะนั่นเองครับ แล้วก็จะมาในเกมที่ชื่อว่า Mika and the Witch Mountain เป็นเกมแนวผจญภัยแฟนตาซีเกี่ยวกับแม่มดสาวฝึกหัดนะครับที่ชื่อว่ามิกะที่ผมพูดไปก่อนหน้า ที่ทำหน้าที่ส่งของให้กับชาวบ้านบนเกาะแห่งหนึ่งครับ ผู้เล่นจะได้สำรวจทุกซอกทุกมุมของเกาะครับ และบินไปทั่วท้องฟ้าด้วยไม้กวาดวิเศษ และคอยติดตามการเติบโตของมิกะครับผ่านเรื่องราวของความพยายามมิตรภาพและชุมชน ซึ่งเกมนี้ครับมี demo มาให้ลองก่อนแล้วนะครับ Mika and the Witch Mountain นะครับผมเตรียมปล่อยให้เล่นอย่างเป็นทางการและบน Nintendo Switch และหลายๆแพลตฟอร์มพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีเสียงตอบรับออกมาดีพอสมควรเลยนะครับ ใครเป็นสาวกกันพาหรือกันดั้มนะครับบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยฮือฮาแล้วก็เป็นทดสอบลองเล่น demo กันแล้วเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนหน้านี้ที่เขาให้เล่นเป็นช่วงเวลานะครับผมผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับไม่ว่างเล่นอดนะ <laughs> เสียใจนะครับผมแต่เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมน่าเล่นประจำเดือนนี้เลยครับกับ Gundam Breaker โฟร์ เป็นเกมสร้างหุ่นยนต์ที่อัดแน่นไปด้วยความแอคชั่นครับซึ่งคุณจะได้ปลดปล่อยศักยภาพสูงสุดของการสร้างการพลารวบรวมชิ้นส่วนนะครับจากกันดั้มและ mobile suit อันโด่งดังกว่า สองร้อยห้าสิบ ชิ้นครับจากนั้นก็ผสมจับคู่พวกมันเพื่อสร้างสุดยอดจักรกลสังหารในสไตล์ของเราเองครับเข้าร่วมในภารกิจต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นรวมกับเพื่อนๆในโหมดผู้เล่นหลายคนครับทำลายชิ้นส่วนของศัตรูเพื่ออัปเกรดต่อด้วย combo อาวุธคู่และตัวเลือกการปรับแต่งที่ล้ำลึกในสไตล์ของเกม Gundam Break โฟร์ ครับช่วยให้เราได้แสดงออกถึงความคลั่งไคล้กันพาในตัวของเราออกมานั่นเองครับโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมได้ไปอ่านรีวิวของหลายๆคนนะครับต้องบอกว่ารีวิวมันไม่ได้เล่นเองนะแต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะเป็นเกมที่ควรค่าแก่การหามาเล่นจริงๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบกันพาหรือกันดั้มอยู่แล้วก็อย่าลืมนะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วใน Nintendo Switch พี ซี และ PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ ครับแม่บอกเลยว่าคุ้มค่านะครับผมเกมนี้ใครโชคดีได้ Collector Edition ไปก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม ใครเป็นแฟนการ์ตูนน้องม้าล่าฝันนะครับผมไม่ควรพลาดเกมนี้เลยแถมมีภาษาไทยอีกด้วยนะครับผมไม่คิดว่าเกมนี้จะใส่ภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับผม Umamusume Pretty Derby Party Dash อีกการ์ตูนนะครับผมที่เคยได้ไปลองดูสักนิดนึงนะครับผมแต่ก็ดูไปหลายตอนนะอยู่ๆก็กินยาวเลยนะถือว่าใครที่ชื่นชอบนะครับตัวละครโมเอโมเอน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็มีหลากหลายสไตล์ของน้องม้านะครับผมก็น่าจะอยากเล่นเกมนี้ด้วยอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมดูไปจนถึงช่วงเดอร์บี้เลยนะก็ดูไปเยอะเหมือนกันเป็นเกม action party นะครับเกมใหม่ของจักรวาล Umamusume ครับซึ่งคุณจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึง สี่ คนทั้งแบบ local แล้วก็แบบออนไลน์ครับโดยคุณจะได้นำทีมสาวๆคว้าชัย Splash Dash กลางปีครับเลือกทีมและพาพวกเธอพิชิตอีเวนต์ทั้ง สี่ และเอาถ้วยรางวัลกลับไปนอนกอดที่บ้านได้เลยครับผมทางสถาบันนะครับจะจัดอีเวนต์สุดพิเศษในช่วงเวลาอันทรงเกียรติครับ Spring Fan Fest นะครับผมแต่ละทีมต้องเข้าแข่งขันอีเวนต์และแน่นอนครับเกมนี้เข้าถึงง่ายเพราะมันมีภาษาไทยใครรออยู่ก็ไม่ควรพลาดเลยครับหรือใครอยากจะลองนะครับไปดูการ์ตูนก่อนแล้วมาซื้อเล่นก็ดีเหมือนกันนะครับผมวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch เป็นยังไงบ้างครับผมกับเกมประจำเดือนสิงหาคมครับทั้งเจ็ดเกมนี่น่าเล่นสุดๆเลยว่าไหมใครที่สนใจเกมไหนนะครับก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามันมีตลับขายอะนะส่วนใครนะครับมีเกมอื่นนอกเหนือจากนี้นะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ผมเควินวางแผนตารางกันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ